บรรยากาศยามเช้านะครับสวนแม่ฟ้าหลวงดอยตุงนะครับ สวยงามครับ ดอกไม้หน้าหนาวนะครับ ฤดูแห่งการท่องเที่ยวฤดูแห่งการเดินทางนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้ สวนแม่ฟ้าหลวง ดอยตุงนะครับ เป็นทริปแรกของ วันนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้มาถือว่าพลาดนะฮะอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ดอกไม้ในเมืองหนาวนะครับที่สวนแม่ฟ้าหลวงนะครับผม ดูสิครับต้นอะไรนะฮะ ต้นเขาฤาษีนะครับประดับประดานะครับ ข้างล่างเป็นซุ้มกาแฟนะครับ สวยงามมากครับ มุมนู้นจะเป็นร้านกาแฟนะครับตกแต่งด้วย ต้นเขาฤาษีนะฮะ สวยไหมฮะ ไม่ได้มาหลายปีนะครับแปลกตาไปเยอะเลยนะครับสวยงามมากนะครับ สวนแม่ฟ้าหลวงนะครับ เชียงรายเจ้า ร้านกาแฟนะครับ ตกแต่งด้วยเขาฤาษีนะครับ ต้นเขาฤาษีนะครับ สวยงามมากครับ สีสันแห่งดอยตุงครับ สวยทุกมุมนะครับไม่รู้จะถ่ายมุมไหนนะครับ บรรยากาศสวยมากครับที่ดอยตุงครับ วันนี้ก็คงจะลากันที่ดอกไม้เมืองหนาวนะฮะ ที่ดอยตุงนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ในหน้าหนาวนี้นะครับผม